สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะพัสดุจาก Royal Canin ค่ะ นี่ทั้งสองอันเนี้ยเรา ได้มาฟรีนะคะ แค่เราอะโหลดแอปแล้วก็ ลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็จะได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปทำให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้เราขอมาแกะอันนี้ก่อนเนาะ พัสดุนี้ เราไม่เสียค่าส่งสักบาทเลยนะคะ มันจะเป็นขนาดทดลองมาให้สัตว์เลี้ยงของเรา อันนี้ของเราเลือกมาเป็นสูตรเป็นของเด็กเนาะ เป็นลูกแมว สูตรลูกแมว เพราะว่าแมวของเราที่เลี้ยงอยู่นี่ ยังเป็นแมวเด็กอยู่นะคะยังถือว่าเป็นแมวเด็กอยู่เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรบำรุงขนนะคะ แต่เราก็จะมาแกะกันก่อนเลยนะคะ อันนี้นี่ไง แค่เรานี่นะคะ แค่สแกน QR code โหลดแอปเนี่ย แล้วก็ไปลงทะเบียนก็จะได้เลย แบบเรา ทั้ง2กล่อง ไม่เสียเงินสักบาทแล้วก็ส่ง อะไรส่งเร็วมาก ส่งเร็วมากๆค่ะ ไม่เกิน1สัปดาห์แล้วก็ได้มาเลย
นี่นะคะ ในกล่องก็จะมีอยู่3ซอง นี่นะคะ นี่เห็นไหม โอ้ยน้ำ นี่นะคะ3ซอง อันนี้ ซองขนาดละ50กรัมนะคะ สูตรเนี้ยคือแมวที่บ้านเรากินอยู่แล้วนะ ก็คงไม่ต้องรีวิวให้ดูเนาะว่า น้องกินหรือไม่กิน เพราะว่ามันก็กินอยู่แล้ว ในกล่องอันนี้ก็จะเป็นนี่ มีเป็น สูตรบำรุงขนแบบอาหารเม็ด แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารเปียกนะคะ แต่อันนี้เรา ยังไม่ให้น้องกินดีกว่าเนาะ เพราะว่าหรือว่าจะลองให้กินเลย เดี๋ยวลองเอาไปให้น้องกินกันเลยนะ ว่าน้องจะกินหรือไม่กินนะคะ แต่เราว่าน่าจะกินอยู่แต่อาหารเปียกนี่ เราเอาเก็บไว้ก่อนละกัน เพราะว่า น้องเป็นแมวที่ ท้องเสียง่ายมาก เราก็เลยไม่กล้ากิน เพราะว่า ค่ารักษาก็แพง ไม่ใช่ขนาดนั้น แค่ไปเติมน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ย คือน้องอ่ะ เราอ่ะเคยเอาอาหารเปียกของยี่ห้อนึงให้น้องใช่ไหม ปกติน้องไม่เคยกินยี่ห้อนั้น คือมันถูกไง เราก็เลยเอาให้น้อง พอให้ปุ๊บ อีกวันนึงมาท้องเสียเลยจ้ะ นี่อาหารของน้อง นี่ ยังไม่ทันไร อ่ะกินก่อน กินก่อนเร็ว แต่อาหารเปียกนั้นเราขอเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเรากลัว น้องจะท้องเสียอีกนะคะ อาหารเปียกที่ให้ปกติที่ให้น้องกินนะจะเป็นของ Royal Canin เหมือนกัน เป็นแบบกระป๋องสูตร เด็กเหมือนกันนี่แหละ แต่มันเป็นคานินเหมือนกันน่าจะ ไม่เป็นไร แต่เรายังไม่ให้ตอนนี้แล้วกันเนาะ <laughs> อันนี้ก็มี 50 กรัมเหมือนกันนะคะ มันเป็นขนาดทดลองเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ น้องก็คือกินไม่หยุดเลยจ้ะ กินไหม กินไหมคะ เนี่ยกินไม่หยุด เดี๋ยวเราก็พาน้องออกไปนอกเฟรมกันเนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เราก็ปล่อยให้น้องพักก่อน ให้กินก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีที่จะได้รับ 2 กล่องนี้ไปฟรีๆกันเลยเนาะ ไปเลยค่ะ โหลดแอปตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงแอปเนาะ แล้วก็ลงทะเบียนสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็เลือกเจ้าของแมว ต่อไปก็กรอกข้อมูลของเรานะคะ เราตรงสัตว์เลี้ยงนี่คือเราต้องบอกว่าเป็นแมวหรือว่าหมานะคะ เราจะได้อาหารตามนั้น แล้วก็ล็อกอินเบอร์โทรไป แล้วก็จะมี OTP มาให้ แล้วก็กรอกใส่นะคะ หน้าแอปก็จะเด้งคูปองอะไรอย่างนี้มาให้เรานะคะ แล้วเราก็เลื่อนหาตรงที่แจกของฟรี เนี่ยได้ของ นี่ จะมีตรงเนี้ยค่ะ นี่ รับกิฟต์เซต1กล่องเนี่ยค่ะ แล้วก็เลือกสูตรที่เราต้องการเลยนะคะ ก็จะมีสูตรสำหรับลูกหมาแล้วก็ลูกแมว นี่ แล้วก็กรอกข้อมูลที่อยู่ของเราไปนะคะ สักแป๊บหน้านี้ก็จะเด้งขึ้นมานะคะ พอเรากรอกข้อมูลเข้าไป มันจะได้ประมาณ 10-20 คะแนนเนี่ยแหละ ประมาณนี้เราจำไม่ได้นะคะ แต่ที่เราได้คะแนนมาเนี่ย คือเราก็สามารถเอาไปแลกของได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กรอกข้อมูลก่อนเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็กรอกข้อมูลของสัตว์เลี้ยงของเราเลยนะคะ ว่าเป็นหมาหรือว่าแมวนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแบบแมวของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับ อะไรนะคะ ของเราก็เป็นเส้นขนแล้วกัน พอตรงนี้มันมีผลต่อในการเลือกอาหารนะคะ พอเรากรอกเสร็จเราก็จะได้ 20 คะแนนนะคะ แล้วเราก็นำคะแนนตรงนี้ไปแลกของ นี่แลกของพรีเมียมน่ารักตรงนี้เลยนะคะ กดคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกตรงอาหาร ตรงนี้ก็เป็นสูตรเส้นขน เพราะว่าจากปัญหาเมื่อกี้เราก็เลือกเป็นของเส้นขนและผิวหนังเนาะ ก็เลือกแล้วก็ใส่ ที่อยู่ แล้วก็หลังจากที่เราสอนวิธีทำมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ลองไปลงทะเบียนกันได้เลยนะ เพราะมันฟรี เราก็สามารถ อันนี้คือเราเลือกมาให้ส่งที่บ้าน หรือว่าเราจะไปรับที่ร้านเลยก็ได้นะคะ แต่เราเลือกมาที่บ้านเพราะว่ากลัวร้านมันหมดเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะ ทำได้นะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยค่ะ แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย